สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูPrissyนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เบื้องต้นเรื่องอัลกอริทึมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันค่ะ สำหรับเรื่องอัลกอริทึมนะคะ อยู่ในสาระที่สี่ค่ะ เรื่องเทคโนโลยี มาตรฐานว สี่จุดสอง ตัวชี้วัดป สี่ทับหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูความหมายของอัลกอริทึมกันก่อนนะคะ อัลกอริทึมหมายถึงกระบวนการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่มีลำดับการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนอย่างชัดเจน และปฏิบัติตามขั้นตอนและได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ซึ่งในการเริ่มต้นในการเขียนโปรแกรมอัลกอริทึมมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะเป็นการจัดลำดับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา หรือการจัดการความคิดให้เป็นขั้นตอนต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาในขั้นตอนการเขียนโปรแกรมที่สอดคล้อง จะมีกรรมวิธีแก้ปัญหาที่กำหนดไว้ การเขียนอัลกอริทึมจึงเป็นการแสดงลำดับการทำงานตามคุณสมบัติด้านการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ ที่พร้อมจะนำไปแปลงเป็นลำดับคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยภาษาที่เหมาะสม เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานตามอัลกอริทึมที่กำหนดไว้ และการเขียนอัลกอริทึมออกมา ให้มีการตรวจสอบความถูกต้องได้อย่างครบถ้วนและชัดเจนค่ะ แต่นักเรียนยังไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับความรู้เบื้องต้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เบื้องต้นนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาโดยการจัดการความคิดโดยวิธีการต่างๆค่ะ ต่อไปมาดูขั้นตอนของอัลกอริทึมค่ะ อัลกอริทึมมีหกขั้นตอนได้แก่ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจปัญหา ขั้นตอนที่สอง คิดวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งในขั้นตอนการคิดอาจมีได้หลายวิธีการนะคะ ขั้นตอนที่สาม เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในแต่ละวิธีการ ขั้นตอนที่สี่ ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง ขั้นตอนที่ห้า ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่หก คือเลือกวิธีการที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาและนำไปใช้ค่ะ ต่อไปมาดูองค์ประกอบของการจัดทำอัลกอริทึมค่ะ องค์ประกอบแรกคือการวิเคราะห์ องค์ประกอบที่สอง การออกแบบ องค์ประกอบที่สาม การเขียนโปรแกรม และองค์ประกอบที่สี่ การทดสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดค่ะ คุณสมบัติของอัลกอริทึม หนึ่ง มีลำดับขั้นตอนการทำงานชัดเจน สอง เข้าใจง่ายและไม่กำกวม สาม สามารถประมวลผลการทำงานด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ และ สี่ การทำงานของอัลกอริทึมจะต้องสิ้นสุดหลังจากดำเนินงานตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ ประโยชน์ของอัลกอริทึม อัลกอริทึมมีประโยชน์คือทำให้ไม่สับสนกับขั้นตอนการทำงาน เพราะทุกอย่างจะถูกจัดเรียงเป็นขั้นตอนวิธีการและทางเลือกไว้ เมื่อนำขั้นตอนวิธีมาประยุกต์ใช้ จะทำงานได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว ปัญหาลดลง หรือสามารถค้นหาต้นเหตุของปัญหาได้ เนื่องจากกระบวนการถูกแยกแยะกิจกรรม ขั้นตอน และความสัมพันธ์ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน หลักการเขียนอัลกอริทึมค่ะ หนึ่ง กระบวนการสำคัญเริ่มต้นที่จุดจุดเดียว ในการมีจุดเริ่มต้นหลายจุด จะทำให้กระบวนการสับสน จนในที่สุดอาจทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ตรงกับความต้องการ หรืออาจทำให้อัลกอริทึมนั้นไม่สามารถทำงานได้เลย สอง กำหนดการทำงานเป็นขั้นตอนอย่างชัดเจน การกำหนดอัลกอริทึมที่ดีควรมีขั้นตอนที่ชัดเจนไม่คลุมเครือ เสร็จจากขั้นตอนหนึ่งไปยังอีกขั้นตอนหนึ่ง มีเงื่อนไขการทำงานอย่างไรควรกำหนดไว้ให้ชัดเจน สาม การทำงานแต่ละขั้นตอนควรสั้นกระชับ เพราะกำหนดขั้นตอนการทำงานให้สั้นกระชับ นอกจากจะทำให้โปรแกรมทำงานได้รวดเร็วแล้ว ยังเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นที่จะมาพัฒนาโปรแกรมต่อด้วย เพราะสามารถศึกษาอัลกอริทึมจากโปรแกรมที่เขียนไว้ได้ง่าย สี่ ผลลัพธ์ในแต่ละขั้นตอนควรต่อเนื่องกัน การออกแบบขั้นตอนที่ดีนั้น ผลลัพธ์จากขั้นตอนแรกควรเป็นข้อมูลสำหรับนำเข้า ให้กับข้อมูลในขั้นต่อไป ต่อเนื่องกันไปจนกระทั่งได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ห้า การออกแบบอัลกอริทึมที่ดี ควรออกแบบให้ครอบคลุมการทำงานในหลายรูปแบบ เช่น ออกแบบโดยไม่คิดไว้ล่วงหน้าว่าหากผู้ใช้โปรแกรมป้อนข้อมูลเข้าผิดประเภท โปรแกรมจะมีการเตือนว่าผู้ใช้งานมีการใส่ข้อมูลที่ผิดประเภท โดยโปรแกรมจะไม่รับข้อมูลนั้น เพื่อให้ใส่ข้อมูลใหม่อีกครั้ง เพื่อป้องกันการเกิดจุดบกพร่องของโปรแกรมได้ อัลกอริทึมประกอบด้วยวิธีการเป็นขั้นๆ และมีส่วนที่ต้องทำแบบวนซ้ำอีก จนกระทั่งแก้ปัญหาเสร็จ ซึ่งการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมนี้ สามารถใช้แก้ปัญหาทั่วๆไป และยังใช้กับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยการอธิบายขั้นตอนการดำเนินการแก้ปัญหา มีทั้งหมด สาม รูปแบบ คือ การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความ การแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองหรือ pseudocode และการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอัลกอริทึม นักเรียนยังไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับความรู้เบื้องต้นนี้คุณครูให้นักเรียนไว้ประกอบความรู้เฉยๆ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ไปเรียนรูปแบบที่ใช้ในการแก้ปัญหาของอัลกอริทึมใน อี พี ต่อไปค่ะ อย่าลืมติดตามคุณครูนะคะ